โอเคก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมนี่ไง I am OakZa นะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเฉลย Easter egg ของ map JOOD PIECE นะครับผมนะก็ เหมือนน้องเขาจะให้ผมเนี่ยไปที่เกาะนูนใช่ไหม วะไอเดนไงวะอ๋อนี่นี่ เดนไงวะเดนงี้อ่ะเดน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  เดนเดนแล้วไงต่อไอสารแล้วกูขึ้นไม่ได้ เออ เออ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 กูใช้นี่ขึ้นก็ได้ไว้ซาด เอ้า ท่านผู้ชมมันขึ้นไงวะ เฮ้ยกูกูขึ้นไม่ได้น้องเฮ้ย ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย กูเดินมาใหม่ก็ได้ ถ้าจะเป็นอย่างนี้นะ ไอสัตว์คือกูต้องแบบไปใหม่ใช่ไหม เออโอ้ยไม่ต่อแล้วเมาส์ แม่งไม่จุดใจกูเลย กูมาใหม่ละ ไอ้เหี้ย นะครับเนี่ยอ่ะ คุณเมาส์นี้ผมจะใช้เมาส์เนี่ยเพื่อเป็นจุดบอกสัญญาณเนาะ เหมือนน้องเขาจะให้ผมเนี่ยนะมาแถวๆนี้เว้ย อ้าวเหี้ยไอ้สัตว์กูเพิ่งมา คุย กูขี้เกียจอยู่ เหี้ยเวรเก่ามึงตามทัน <laughs> เฮ้ย น้องเฮ้ย สารน้ำทะเลทำพิษไอ้เหี้ยเป็นพิษต่อสังควยไม่ใช่ ไม่ใช่เป็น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 พิษต่อกูไอ้เหี้ยคือแบบ มึงเข้าใจไหมว่ากูแบบเป็น ไอ้เหี้ยคือกูต้องมานั่งกระโดดไอ้เหี้ย น้ำทะเลแบบมึงมันบักบ่อยจังอ่ะกูจะขึ้นเอา เหี้ยกูคุยกูจะเป่าแม่งเหี้ยไม่สนใจเลย เนี่ยคือน้องเขาจะให้ผมเนี่ยมาทางนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้เมาส์เนี่ย เป็นจุดสื่อเว้ย เหี้ยให้ขี้แรงน้อยฟาดมันน้องเขาจะบอกว่าจะให้ผมเนี่ยมาแถวนี้นะครับ อะไรวะ เนี่ยน้องเขาจะให้ผมเนี่ยบอกว่าแถวๆนี้แหละ เออน้องเขาน้องเขาบอกผมอยู่ว่าแถวนี้ แถวไหนวะ <laughs> ไม่หาไม่เจอเอาเหี้ยเมาค้างเมาค้างเฮ้ย เฮ้ย เมา ฮัลโหล โอเคเมาค้างกูได้ฟาดเมาล่าสุดเมากูค้างไปแล้วนะครับ ล่าสุดเมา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 ไม่ช่วยอะไรกูเลย เฮ้ยคือโอ้ย คือเข้าใจเปล่าว่า คือมึงแบบน้อเมาส์เออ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  เวลใช่ไหมเออเออใช่มันมันให้เวลกู แต่ว่ากูหาไม่เจอเฮีย ซาดอยู่ไหนวะ น้องเขาบอกผมว่ามันอยู่แถวนี้นะครับ น้องน้องไป มึงนี่นะ ไอสัตว์นี่แม่งพอมึงตายหรอ เธอเป็นอะไรมากหรอ น้องน้องน้องเขาบอกกูแถวนี้นะเว้ยแต่ว่ากูหาไม่เจอ <laughs> ไอ้เหี้ยกูหาไม่เจอไอ้ มันอยู่แถวไหนวะ น้องเอ้ยกูหาไม่เจอจริงไอ้สัตว์ไม่ได้กวนส้นตีนน้อง ไอ้น้อง น้องอ้อเอ้า เอ้า อ๋อ อ๋ออ๋อ คือแค่เรากดหินก็ก็ได้แล้วใช่ไหม อ๋อ ไอ้เหี้ยกูกูโง่ไปพร้อมน้องเลยน้องผมชื่อว่า อ่าอย่าลืมไปติดตามชื่ออ่าช่องน้องผมด้วยนะครับผมนะ เอ็น วัน เอ็กซ์ ดี นะครับเป็นเจ้าของ Easter egg นี้นะครับผมนะอ่าผมบอกก่อนนะว่าน้องเขาเป็นเจ้าของ Easter egg นะผมนะก็อย่าลืมไปติดตามน้องเขาด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะเฮ้ยมึงจะเดินวนทำไมวะเฮ้ยเป็นไร กูต่อยแม่งเลยสัตว์มามึงสัตว์มามึงมาสัตว์นี่ <laughs> มานี่ มาดิสัตว์ <laughs> มานี่ดิสัตว์ ไอ้เชี่ยแม่ง สัตว์นี่มึง เอาเฮ้ยเวลตันเดี๋ยวมึงไม่ให้ stat กู ตายไส้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยว ตายถ้ามึงมึงต่อยซะมึงต่อยไส้สัตว์นี่มึง เฮ้ยไอ้ลูกกู ไอ้ลูกกู มัน